ดึงดึง โว้ยมาปลุกตายเลย ก็มาครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเออมา มาเลยเฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่โดนหัว หัวหน่อย หัวหน่อยโอ้ไม่หัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ อือหืออือหือ เออกว่ายิงหัวนะเนี่ย เฮ้ยแบบอะไร ขอหัวขอหัวครับขอหัวเอาหัวไปกิน ใครโยนมาอะไรของมัน เอ้ยเฮ้ย ระยะใกล้ ระยะใกล้ไม่หัว เอาเฮ้ยเอ้ย เอาปืนนี้มา อะไรวะเนี่ย เออโอเค คิวสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วนะฮะ ขอหัว ขอหัวได้ไหมเฮ้ย แป๊บ เฮ้ย เฮ้ยใครยิงเชี่ย มันเชี่ยจริงจริงอุ้ย หัว อุ้ย แป๊บ นั่น อือเพื่อน คิวสุดท้าย คิวสุดท้ายของนะ เออปิดคลิปแบบสวยๆ